ผม อัดให้นักๆเลยเด้อ เฟซบุ๊กศิษย์วันฉลองอัดนักๆเลยเด้อ
อ้าว สวยดิ มึงหนีแบบนี้มึง หนีกันมา
เอ้ย เอ้ย บังซ้ายไม่เป็นครับซ้ายเลยซ้าย ดูกองเชียร์คมนะดูกองเชียร์แล้ว
โอเค เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับ
โปรโมเตอร์หลองย้อนยุค
รอติดตามครับผม
rematch เว้ย
rematch จับมือด้วยจับมือด้วยจับมือข้างนี้
rematch ครับ อะไรนะเฟซบุ๊กศิษย์วันฉลอง
ครับ
กับคม
ผมสิเซียนแว่นนะ
ศิษย์แว่นโคราช
ได้เจอกันแน่นอนนะครับเอาติดตามครับผม ไปใส่สนับเลย
รอดูรอชมครับ
ใส่สนับเลยลูก
ผม อัดให้นักๆเลยเด้อเฟซบุ๊กศิษย์วันฉลองอัดนักๆเลยเด้อ
อ้าว สวยดี
เอาละครับ
rematch นะครับ rematch กรรมการเรียกจากที่แพ้มา
กรรมการเรียกแล้วนะครับกรรมการดูแล้วก็น่าจะเป็นกรรมโกงนะครับวันนี้อย่าเป็นกรรมโกงนะวันนี้ มองหน้าแล้วมองหน้าแล้ว
เป็นเลยมึงลำบากแน่ยกสองคนแน่ๆไปมา เฮ้ย ยกสามครับยกนี้ถือว่ายกสามเลยเดินเดิน
สามยกใช่ไหมเนี่ยอาจารย์
นี่คือยกสามมวยห้ายก
ห้ายกนี้ยกสามนะครับ ตัดมาเป็นยกสามนะครับ ครับตัดมาเป็นยกสามออกได้ออกไปเลยเอาละ มาดูครับเฟซบุ๊กศิษย์วัน กรรมการ เอ้ยกรรมการอะไรวะเนี่ย กรรมการเริ่มมีอาการแล้วนะครับกรรมการเริ่มมีอาการแล้ว เอาแล้ว โอ้ย
เฮ้ย เอาแบบดีนาดิ
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว แดงสองหนึ่งแดงสองหนึ่งแดงสามหนึ่ง
ราคานำหน้าอาวุธตามหลังนะ
โอ้ย งานเม็ดงาน งานงานงานลูก
มาดิมาดิ เจอซ้ายอ่ะบังซ้ายไปหรือเปล่า ศิษย์วันฉลองบังซ้ายไปหรือเปล่ามวยซ้ายแก้ทางมาหรือเปล่าซ้ายอีกทีเอาแล้ว บังซ้ายไปหรือเปล่า
จะถอยไปไหนอ่ะ
เอ้ย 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 เอ้ยกรรมการกรรมการ เอ้ยกรรมการเลยเอาดิบังซ้ายไปหรือเปล่าเอาดิ ซ้าย
มาดิ ตีไปตีไปไปแหลมแหลม
ตีดิตีดิตีดิ เฮ้ยกรรมการยังไงเนี่ยอะไรเนี่ย ฮะโอ้ เอาเตือนเตือนเตือนโอ้ ดีๆนะกรรมการนะ ศิษย์วันฉลองเหรอบังซ้ายเป็นหรือเปล่าบังซ้ายเป็นหรือเปล่า ศิษย์วันฉลองอ่ะเอาศิษย์วันฉลองบังซ้ายไม่เป็นอ่ะ ไปแก้มาใหม่นะไปแก้มาใหม่นะดูแล้วเนี่ย ซ้ายเอา โอ้โหติดเอาเลยซ้ายเลยซ้ายเลยปั๊บซ้ายเลยซ้ายเลย เอายัดดิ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 เอาดินี่เอา ไอ้นี่ไม่แยกเหรอมาดิมาดิมาดิ โอ้อาจารย์อะไรอาจารย์ โอ้ยบอกด้วยกรรมการบอกจับตีเลยจับตีเลย โอ้ย เอ้ยกรรมการเฮ้ยเฮ้ยเฮือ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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาดิเอาดิฟังเสียงเชียร์พอแล้ว ฟังเสียงเชียร์กับเสียงกรรมการคนเดียวนะเอ้ยเอาดิ
ไม่หนีตายแล้วนะ เฮ้ยหนีตายแล้วโอ้ ย
โอ้ย เอาเราใส่เสียงเชียร์เว้ยใส่เสียงเชียร์ดังกว่ากรรมการคนเดียวอ่ะ เอาดิโอ้ยสายอีกแล้ว เอ้ยบางติดบางไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรใส่เป็นใส่เร็วเอาละ มาดูคมนะศิษย์แม่นโคราชนะหมดยกหมดยกหมดยก
ต่อไปห้ามถอยมาก
เฮ้ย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 
ถอยมากจังอ่ะ
เฮ้ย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  โอ้ยโอกาสแม่
มึงหนีแบบนี้มึง หนีกันป่ะ
มาดูยกชิงดำนะครับยกสุดท้ายนะ
เฮ้ยหนีมากเป็นมากเลยฮะ
กรรมการดูแล้วไม่ค่อยชอบ ฝั่งคมเท่าไหร่นะ โอ้ย โอ้ยเอาดิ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 โอ้ยซ้ายโอ้ย ติดบังเอาดิอัพอัพเอ้ย เอ้ย เอ้ย ซ้ายบังซ้ายไม่เป็นนะซ้ายดิซ้ายเอ้ย เออดูกองเชียร์คมนะดูกองเชียร์แล้ว เออเอาดิเอาดิเอาดิ เออไม่ดูเอาดิไม่มีอะไรอัพอัพ ดูกรรมการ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  เอ้ย บังติดบังครับเอาติดเอาละคมโยกคมโยกติดบังเฟซบุ๊กติดบังเฟซบุ๊กคมได้มา1 2 3 เอาซ้ายผมเป็นซ้าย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  ยกเอ้ย เอ้ย อัพอัพหลุดอีกแล้วเอ้ย เอ้ยเตะแล้วพับเตะแล้วคาครับกรรมการบอกให้เดินครับยังไม่เดินเอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอา กรรมการประกบเองนะกรรมการประกบเองเลยนะ กรรมการประกบเองเลยนะเอาออกเร็วเอาเร็ว เอาออกเร็วเอา โอ้ยซ้าย ซ้ายนะ โอ้ยเอา อะไรไม่ต้องเข้า ก็ว่ามีโบกไม่ต้องเข้าด้วยนะมีโบกไม่ต้องเข้าด้วย ซ้าย ซ้ายยาวซ้ายยาว เตือนอีกแล้วเตือนอีกแล้วเตือนอีกแล้ว เอาดิ เอ้ยเจาะล่างไปหนึ่งที ติดบังเอาโอ้ย หลุดเอ้ยโดนซ้ายหลุดแล้วโดนซ้ายทันทีนะซ้าย โอ้ยซ้ายเยอะเร็วอัดเลยอัดเลยอัดเลยเร็วอัดเลย เร็ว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  เฮ้ย เล่นอย่างเดียวไม่ออกอาวุธเลยอ่ะโอ้ ออกอาวุธเลยดิโอ้ย โอ้ยไม่ออกอาวุธเลยนะ แดงไม่ออกอาวุธเลยนะแดงไม่ออกอาวุธเลยนะ แดงไม่ออกอาวุธเลยนะ แดงไม่ออกอาวุธเลยนะแดงไม่ออกอาวุธเลยนะเอาละโยกอย่างเดียวนะแดงเอ้ยหลุดอีกแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 จานอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจาน โอ้จานอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยเตรียมเป้าไว้เตรียมเป้าไว้เตรียมเป้าเตรียมนวมไว้ เตรียมเป้าไว้นวมไว้ หมดยกหมดยกสุดท้ายแล้วโอ้ หมดยกนะครับ เอาแล้วมารอดูผลการตัดสินครับ มุดเตรียมเป้าไว้เตรียมเป้าไว้เฟี้ยงเลยเตรียมเป้าไว้เฟี้ยง เลียมเลียมเลียมเตรียมเป้าไว้เฟี้ยงเตรียมเป้าไว้เฟี้ยงเลย เก็บไปคะแนนครับมาชุกลางเวทีนะครับมาชุ เตรียมเป้าไว้เตรียมเป้าไว้เลียมเตรียมเป้าไว้ไอ้เลียมเตรียมเป้าไว้เลียมไอ้เลียมเตรียมเป้าไว้เตรียมเป้าไว้เตรียมเป้าไว้เร็วเตรียมเป้าไว้เฮ้ยเยอะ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  กรรมการโดนกรรมการโดน โอ้ยเยอะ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 